แลกเข้ามาค่ะแลกเข้ามาค่ะหมูกระทะอร่อยอร่อยจ้า
พี่ฝนเร็วๆเข้ามาเปิดร้าน
ฮะอะไรเหรอ
มาเปิดร้านเร็วเข้า
อ้าวลูกค้าเข้าร้านแล้วเหรอ
นี่ไงยืนกันอยู่เนี่ย
โอ้โหเพิ่งจะเรียกลูกค้าเมื่อกี้นี้เข้าร้านเรียบร้อยแล้วสุดยอดไปเลย
เร็วเข้ารีบเปิดร้านเร็วเข้าเดี๋ยวเขาหนี
คุณลูกค้าคะคือว่าตอนนี้โต๊ะยังไม่มีเลยอะค่ะทำยังไงดีอะพี่เอก
มาเปิดตรงนี้ก่อนพี่ฝนเร็วเข้า
<laughs> เดี๋ยวโต๊ะไม่มีทำไง
นี่เราเปิดพื้นก่อนเลย
โอ้นี่ไงพอเราเปิดพื้นเรียบร้อยแล้วเราจะสามารถเปิดโต๊ะให้ลูกค้าเข้าไปนั่งได้
นี่เอาโต๊ะที่บ้านมาใช้ไปก่อน
โอ้โหร้านหมูกระทะของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วอะ
มีแค่โต๊ะเนี่ยนะเร็วๆเข้า
เดี๋ยวก่อนแล้วเราจะต้องทำยังไงต่ออะ
เชิญคุณลูกค้าไปนั่งก่อน
โอ้แบบนี้นี่เองคุณลูกค้าเดี๋ยวก่อนเฮ้ยทำไมเขาไปนั่งเร็วจังเลยอะ
เขารีบไงหมูกระทะของเราอร่อย
โอ้แบบนี้นี่เองเพราะฉะนั้นหลังจากที่ลูกค้าเขาไปนั่งที่โต๊ะแล้วเราก็ต้องเอาอันนี้เลยนี่เตาหมูกระทะไปวาง
เสิร์ฟปุ๊บเนื้อมา
เนื้อมาปั๊บเลย
นี่
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
อร่อยอร่อยมากเลยอร่อยจังเลย
อร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ดูดิกินแล้วหัวสั่นหัวคอนอย่างเงี้ย
อร่อยมากเลยนะจ๋าหมูกระทะที่นี่อร่อยอร่อยโอ้โหผักก็สดสดนะเนี่ย
ขอชิมสักคำได้ไหมครับ
พี่เอกพี่ฝนหิวอ่ะ
เรามาทำร้านอาหารแต่เรายังไม่ได้กินอาหารกันเลยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ลูกค้าไปแล้วเหรอ
ก็กินเสร็จแล้วก็ไปไม่ต้องไล่
โอ้โหอย่างนี้ดีชะมัดเลยรับเงินมาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เข้าร้านมาได้20 บาท
20 บาทแล้ว
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะเนี่ยอย่างนี้เรามีโอกาสร่ำรวยร่ำรวยแล้วล่ะ
โอ้โหรับไปอีก4คนพี่ฝน
ดูท่าทางโต๊ะรับลูกค้าของเราไม่น่าจะพอแล้วอ่ะ
ซื้อ
ซื้อเหรอ
ซื้อเลยซื้อเลย
ซื้ออะไรอ่ะ
โต๊ะดิโต๊ะ
ซื้อโต๊ะงั้นเหรอ
นั่นไง
ไหนอ่ะโต๊ะยังไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ข้างหลังนั่นน่ะต่อโอโต๊ะอะ
ต่อโอโต๊ะไม่ตีโต๊ะน่ะเหรอ
นั่นแหละ
เดี๋ยวนะพี่เอกจะทำหน้าที่อะไรบอกมาก่อน
เดี๋ยวเพกจะคอยรับหน้าลูกค้าอยู่ตรงนี้ไปก่อน
โอ้รับหน้าลูกค้าใช่หรือเปล่า
อ๋ออร่อยจังเลยนะฮะงับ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 
โอ้โหรสชาติดีมากเลยนะจ๊ะไม่เคยกินหมูกระทะกับไส้กรอกที่ไหนอร่อยมากเท่านี้ ลูกค้าไปอีกแล้วยังคุยกันไม่จบเลย
เอาก็บอกว่ากินเสร็จแล้วก็ไปต้องรีบใช้ชีวิต
เดี๋ยวนะงั้นเดี๋ยวพี่ฝนเปิดโต๊ะใหม่เลยก็แล้วกันดูท่าทางลูกค้าจะเข้าเยอะ
มาเร็วเข้าตรงนี้เพกรับไว้นานแล้วเนี่ย
รับไว้แล้วใช่ป่ะนี่พอลูกค้าเข้าปุ๊บพี่ฝนก็จะเอากระทะไปวางปั๊บเลย นี่แบบนี้นี่ โอ้โห กินเร็วทันใจเดี๋ยวก่อนนะเขาไปเอาอาหารมาจากไหนอ่ะพี่ฝนแค่วางกระทะเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะวางเตาอ่ะ
ก็เรามีเป็นชุดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้มีเป็นชุดงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่าโต๊ะวางอาหาร
โต๊ะวางอาหารโอ้แบบนี้นี่เองเดี๋ยวไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
เออ ก็ยังไม่มีมีแค่โต๊ะ
อ๋อมีแค่โต๊ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบเก็บเงินให้ได้เยอะๆเพื่อเอาไปเปิดอาหารใช่หรือเปล่า
ใช่พี่ฝนก็เก็บซื้อจานก่อนเลยมา
นี่ไงจานมาแล้วหลังจากนั้นเราก็รับลูกค้าต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่ๆแบบนี้เลยทุกคน
รับไม่ได้พี่ฝนโต๊ะเต็ม
โต๊ะเต็มเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนรับไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเตาไปเสิร์ฟรับเงินไปเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดอันนี้เมนูอาหารอันใหม่
เร็วๆเข้า
นี่ไงกำลังทำอยู่โอ้โหมือเป็นระวิงแล้วเนี่ย
ลูกค้าบ่นใหญ่แล้วยังไม่ได้เมนูเลย
ยังไม่ได้อาหารงั้นเหรอ
ใช่แล้วยังไม่ได้ทั้งเมนูและอาหาร
แย่แล้วทำยังไงดีดูเหมือนว่าพวกเราจะทำงานกันช้ามากเกินไปนะเนี่ย
โต๊ะเต็มอ่ะพี่ฝน
โต๊ะเต็มเหรอเดี๋ยวคุยกับลูกค้าก่อนอร่อยหรือเปล่าคะ
อร่อยดีนะคะ รีบ
<laughs> ลูกค้าดูท่าทางเขาจะรีบใช้ชีวิตน่าดู
ฉันต้องรีบค่ะเดี๋ยวต้องไปเข้างานตอนบ่ายโมง
โอ้ต้องรีบไปเข้างานตอนบ่ายโมงเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะค่อยๆเสิร์ฟไปเรื่อยๆก็แล้วกันนี่พี่เอกพี่ฝนสามารถซื้อหมูได้แล้วนี่หมูมา
หมูมาอีกแล้วเหรอ
<laughs> โอ้โหเป็นหมูอันนี้ด้วยหมูสไลด์อ่ะ
ตอนเนี้ยคนตรงนี้เขาอยากนั่งโต๊ะแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนรีบไปรับเลยนี่มาแล้วค่ะรับคนเข้าร้านปุ๊บเราก็เอาเตาไปเสิร์ฟ
โต๊ะไม่พอ
โต๊ะไม่พออีกแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วเดี๋ยวขอรับเงินรับตังค์แล้วก็รับลูกค้าเข้าก่อนเฮ้ยอากาศเริ่มไม่ค่อยจะมีแล้วอ่ะพี่เอกพี่ฝนเริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ
รอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็โต๊ะว่างแล้วนะครับ
โอ้ทำไมวันนี้ลูกค้าเยอะจังมาเลยอ่ะทำงานไม่ทันเลยเนี่ย
ก็ติดเที่ยงเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็ต่างพากันเข้ามาร้านเราไง
โอ้ร้านขายดิบขายดีเมื่อกี้มีผนังหล่นลงมาด้วยอ่ะทุกคน
ใช่แล้วแต่ก่อนอื่นนะเอาโต๊ะมาก่อนได้ไหม
เดี๋ยวก่อนเอาโต๊ะเดี๋ยวพี่ฝนขอเปิดตรงนี้ก่อนดีกว่าเนื้อวัว
เปิดเนื้อวัวด้วย
โอ้โหน่ากินมากเลยนะเนี่ย
สุดยอดไปเลยแต่ว่ามารับคนไปก่อนเร็วพี่ฝน
แป๊บนึงเดี๋ยวเก็บเงินก่อนฮึบจึ๊บอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่คุณลูกค้าเชิญเข้าไปนั่งได้เลยนะคะ
โอ้ผมยืนรอต้อง10 นาทีแล้วเนี่ย
โอ้ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าร้านของเรามีคนเข้ามาเยอะมากขายดิบขายดีเลยรับไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะคะจะพยายามปรับปรุงร้านให้ดีมากขึ้นนะคะคุณลูกค้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่มน้ำจิ้มให้ผมหน่อยนะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวน้ำจิ้มตามมานะคะตอนนี้กินหมูกระทะเป็นชุดเซ็ตไปก่อนก็แล้วกันนะคะ
พี่ฝนมีตังพอเปิดโต๊ะใหม่ยังอ่ะ
ยังไม่มีเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอรับลูกค้าตรงนี้เข้าไม่ได้แล้วอ่ะเต็ม
คุณลูกค้าบอกว่าหิวหิวหิว
หิวแล้วนะรอสักครู่นะคะกำลัง
ฉัน ฉันหิวมากเลยดูสิ
หิวมากเลยเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยววนไปวนมาเหนื่อยนะเนี่ย
กระทะด้วยค่ะ
กระทะนะคะ โอ้ โอ้เหนื่อยมากพี่เอกพี่เอกออกมาช่วยรับลูกค้ารับเงินเก็บของเก็บโต๊ะหน่อยไม่ได้หรอ
ก็อยากช่วยอะแต่ทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนสามารถเปิดอะไรตรงนี้ได้อีกนี่มีเตามาเพิ่ม
อ๋อจะได้วิ่งไกลๆขึ้นไง
จะได้วิ่งไกลขึ้นแต่มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะเพราะว่าต้องมารับลูกค้าตรงนี้ก่อนนะ
ก็ดีแล้วพี่ฝนช่วยๆกันทำไหมล่ะพี่เอกก็อยากช่วยนะ
โอ้ย มาสิก็มาสักทีไม่เห็นเดินมาสักทีเลย
มากดอะไรไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนี่มีผนังมาเพิ่ม
<laughs> บอกว่าเอาโต๊ะมาก่อน
โต๊ะยังไม่มีตังค์อ่ะเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรนี่ไงโต๊ะมาแล้ว
เห็นป่าเอาโต๊ะมาก่อนก็เอาลูกค้าเพิ่มเข้าไปได้อีกหนึ่งคนแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นเริ่มเหนื่อยเริ่มหายใจไม่ทันทุกคน
โอ้ไปทางนั้นกันดีกว่าพวกเรา
โอ้ลูกค้าเยอะมาก เดี๋ยวนะตรงนี้พี่ฝนสามารถเปิดอะไรต่อได้อีกหรือเปล่า
ก็มีแค่ผนังแถวนั้นน่ะ
มีแค่ผนังงั้นเหรอ น่าเสียดายจังเดี๋ยวตอนนี้พี่ฝนจะต้องเมคเงินให้ได้เยอะๆทำเงินให้ได้เยอะๆก่อนแล้วก็จะเอาไปเปิดอันนี้ใหม่อ่ะอาหารชุดใหม่พี่เอก
พี่ฝนจะเอาอะไรเพิ่มมาตอนนี้รีบรับลูกค้าก่อนดีกว่ามา
เนี่ยมีเนื้อหมูยังไม่มาเลยอ่ะ
เนื้อหมูเหรอ
ใช่แล้วต้องเก็บตังค์ซื้อเนื้อหมูเป็นเมนูถัดไปก่อน
เท่าไหร่อ่ะ
360
โห
เฮ้ยเดี๋ยวได้แล้วได้400แล้ว
ซื้อเลยสิซื้อเลย
นี่เดี๋ยวนี่ไงมาแล้วโอ้โหเป็นหมู3ชั้นน่ะ
เฮ้ยคนนี้เป็นหมูสามชั้นเป็น
ใช่แล้ว
อะไรนะเนื้อตรงเบคอนใช่ไหม
เบคอน เป็นเบคอนรสชาติอร่อยเดี๋ยวนะมีผักด้วย
โอ้ต่อไปจะเป็นผักนะ
โอ้ยรับลูกค้าแทบไม่ทันแล้วทำไงดี
กระทะด้วยขอบ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวจะเอากระทะไปให้นะคะ
โต๊ะว่างแล้วพี่ฝนรับคนเร็ว
นี่ไงกำลังรับคนอยู่ โอ้มือเป็นระวิงเลยตอนนี้นี่วางกระทะเรียบร้อยฮึบฉึบเฮ้ยพี่เอกลูกค้าเต็มหมดแล้วอะทำไงดีอะ
ทำเพิ่มไง
ทำอะไรเพิ่มอะ
ทำโต๊ะเพิ่ม
<laughs> ทำโต๊ะเพิ่มเหรอนี่โต๊ะว่างพอดีรับได้เพิ่มอีกแล้ว
โอ้เขาบอกเขารอกันนานมากเลยพี่ฝน
รอกันนานเหรอสงสัยเราจะต้องเปิดโซนใหม่หรือเปล่าอ่ะ
เราต้องเปิดร้านเปิดโต๊ะเพิ่มอีกโต๊ะหนึ่งก่อนตอนเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ใจเย็นนะใจเย็นกำลังพยายามทำงานอยู่ฮึบฉึบนี่ลูกค้าเข้าร้านอีกหนึ่งคนมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้มีตังค์ซื้อผักแล้ว
ซื้อผักเลย
ใช่เดี๋ยวดูก่อนนะว่าผักที่เรากำลังจะได้คือผักอะไร
ผักบุ้ง
<laughs>
ผักบุ้งเลย
ผักบุ้งของจริงเลยอ่ะทุกคน
โอ้โหชัดเจนเลยก็เป็นผักที่ราคาไม่แพงมากแล้วก็กินกันได้ทุกครัวเรือน
ใช่แล้วผักแสนอร่อยกินแล้วมีวิตามินซีสูงนี่เดี๋ยวรับลูกค้าต่อไปจะเป็นเฟรนช์ฟราย
เยี่ยม ผักบุ้งมันวิตามินเอ
วิตามินเอ กินแล้วสายตาจะดิบจะดีทุกคนนี่มีผนังมาเพิ่มเติมไปเลย
บอก เอาโต๊ะก่อนสิเอาผนังกับไม้กระดานมาทำอะไรนี่
นี่ไงเดี๋ยวมันต้องเปิดไปเรื่อยๆทุกคนนี่เราเล่นแบบไม่ข้ามช็อตเลยแบบนี้นี่ <laughs> เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมีตังค์เท่าไหร่ก็ซื้อเอาซื้อเอาไปเรื่อยๆทุกคน
ได้โต๊ะยัง
โต๊ะได้แล้วแป๊บนึง
ลูกค้าบ่นจะแย่แล้วยังไม่ได้อาหารเลย
เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนโต๊ะไม่พอนี่พอเราเก็บตังค์ปุ๊บใช่ไหมโต๊ะก็จะว่างปั๊บเลย
อยากไปช่วยมากแต่กดไม่ได้
ได้แต่ยืนให้กำลังใจอย่างเดียวเดี๋ยวบอกผู้พัฒนาหน่อยว่าเราขอเพิ่มเพื่อนเข้ามาช่วย
อย่างน้อยเพิ่มมาสักคนหนึ่งก็ยังดีนะ
ใช่แล้วขอเพิ่มเพื่อนหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวร้านขายหมูกระทะของเราเนี่ยนะจะไม่มีลูกค้าเพราะว่าทำงานช้านั่นเอง
ใช่แล้วโอ้พี่ฝนตรงนั้นว่างแล้วรีบมาเร็วเข้า
นี่ไงกำลังรีบเก็บอยู่ใจเย็นนะใจเย็นเดี๋ยวขอเปิดเฟรนช์ฟรายตังค์ไม่พอ
เฟรนช์ฟรายเลยเหรอจะตังพอเหรอนะ
ไม่พอไงเฟรนช์ฟรายต้องใช้750อ่ะ
แต่ก็ดีนะเพราะว่าพี่ฝนซื้อของเข้ามาเราก็เลยได้ต่อคนเนี่ยต่อหัวมาเป็น50เหรียญแล้วนะ
ใช่แล้วทุกคนเงินเพิ่มเรื่อยๆเพราะว่าเราเปิดอุปกรณ์เมนูเพิ่มนั่นเอง
มารับคนมารับคน
เดี๋ยวได้แล้วอีกนิดเดียวอีก50 บาท50 เหรียญนี่ก็จะได้อันนี้แล้วเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายรับเงินเลยรับเงินเลย
นี่ไงรับตรงนี้เปิดเฟรนช์ฟรายได้แน่นอนเดี๋ยวเอากระทะไปวางให้ลูกค้าก่อน นี่ค่ะคุณลูกค้ากินให้อร่อยนะคะ มาแล้วเฟรนช์ฟราย
เปิดเลยเปิดเลย
ฟรึบฟรึบฟรึบฉึบมีโอ้โห เฟรนช์ฟรายน่าอร่อยโอ้โหทำไมหมี่หยกของเราแพงจังเลยอ่ะ
ไม่คิดว่าหมี่หยกจะแพงระดับนี้นะเนี่ย
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอรับลูกค้าเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวไปเปิดหมี่หยกกันดีกว่า
โอเคเลยพี่ฝน
นี่ตุ่มอะไรอ่ะ
อะไรเพดานน่ะ
ตุ่มเพดานงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
ตุ่มเพดานถ้าเรากดตุ่มอันนี้มาเราจะได้อะไรอ่ะ
ก็ต้องเพดานนะดิพี่ฝน
ได้เพดานเหรอ
กดเลย
กดเลยถ้ากดออกไปแล้วเพดานมามันจะมืดตึ๊บไหมอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห นี่เพดานมาจริงๆด้วยมืดตึ๊บเลยทำไงดีอ่ะ
นั่นนะดิพี่ฝนดูเพดานดิเขามีช่องว่างด้วยอ่ะ
ช่องว่างอันนี้ไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ดูดาวละมั้ง
ช่องว่างไว้ดูดะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆสว่าง
เมื่อกี้พี่ฝนเหยียบอะไรไปไฟไม่ใช่หรอ
มันมีไฟด้วยเหรอ
เอาก็ต้องดีแต่ต้องมีไฟดิ
เฮ้ยสุดยอดเลยอย่างนี้เหมือนจริงสุดๆเหมือนจริงมากๆงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดตุ่มๆที่ยังเหลืออยู่กันดีกว่านี่ไงไฟมาจริงด้วย
ดีมากเลยนะเนี่ย
โอ้ใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวขอเอากระทะมาวางให้ลูกค้าก่อนนี่วางเตาวางกระทะให้เรียบร้อยนี่เปิดไฟตรงนี้ด้วยค่ะ
อ้าวแล้วเดี๋ยว
ฮะ
แล้วพี่ฝนไม่เอาหมี่หยกแล้ว
มีโยกอ๋อเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขอเปิดไฟให้ครบทุกดวงก่อนนี่รับตังมาเรียบร้อยไฟในร้านเราสว่างไสวลูกค้าก็จะเข้ามาเรื่อยๆไง
เวลามีไฟแล้วมันมีความรู้สึกแบบอยากเข้าไปนั่งกินนะดูสบายสบายไงไม่รู้
ใช่แล้ว ใช่แล้วดูอบอุ่นดูแบบมีความรักในหัวใจกินหมูกระทะไปมีความรักไปอะไรประมาณนั้น
ขนาดนั้นเลย
มันอบอุ่นง่ายอบอุ่นหัวใจได้มากินกับครอบครัวกับคนที่เรารักอะนะ
อ๋อ
เอากินหมูกระทะไม่มีความรู้สึกแบบนี้กันเหรอ
ไม่รู้เวลากินหมูกระทะของบ้านพี่เอกเนี่ยก็จะจ้วงกันอย่างเดียว
อ๋อจ้วงกันอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเวลาพี่ฝนกินนะพี่ฝนรู้สึกอบอุ่นในหัวใจมากเลยเพราะว่ามันร้อน
มันร้อนดิอย่างนั้นนะมันร้อนคนละเรื่องกันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกคนรู้สึกมีความอบอุ่นเพราะว่าเราได้มากินกับครอบครัวนั่นเองนี่มีไฟอันใหม่อันใหญ่กว่าเดิม
อ๋อ อ๋อนั่นมีสปอตไลท์ยิงด้วยเหรอโอ้โห
เดี๋ยว ฝั่งนู้นมีเปล่าอ่ะ
ก็ต้องมีดิมีสองข้างเปล่า
อ๋อมีสองข้างก็เหรอเดี๋ยวรับลูกค้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดสปอตไลท์ฝั่งนู้นกันดีกว่า
ใช่มันคือสปอตไลท์ที่ยิงฉายเข้าไปตรงอาหารทำให้อาหารดูโอ้
โอ้น่ากินนั่นเองทุกคนเดี๋ยวขอฉายสปอตไลท์นี่โอ้ยสวยงามมีหยกตังไม่พอ
900
<laughs>
นี่ไงไปเปิดเล่นหมดอ่ะ
ทำไงดีอะเนี่ยต้องหาวิธีทางเปิดหมี่หยกให้ได้เลยอะทุกคน
มารับลูกค้าก่อนเร็วมา
โอ้ยเหนื่อยมากเลยนะเนี่ย
โอ้โหไม่เหนื่อยก็ไม่ไหววิ่งกันไม่พักเลย
เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยตังเรามีเยอะแล้วเปิดหมี่หยกเลยดีกว่า
โอ้โหได้หมี่หยกมาแล้ว
เดี๋ยว อุ้ยดีใจจะมันเลยนะเนี่ยได้หมี่หยกมาแล้วแต่ว่ามันจะต้องเปิดตุ่มตรงนี้ต่อ
อะไรอะน่ะ
ตุ่มตู้น้ำ
โอ้นี่ตู้น้ำที่เรากดนี่ทั้งน้ำเปล่าและน้ำสี
ใช่แล้วมีน้ำผลไม้นี่แก้วมาแล้วแก้วลังเหมือนที่เราไปกินเลยอ่ะจริงด้วย
นี่เหมือนเป๊ะแม้กระทั่งลังหูหิ้วสีน้ำเงินแบบนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฝั่งนี้อะไรอ่ะ อันนี้ตู้เครื่องดื่มโอ้เป็นน้ำเปล่ากับน้ำอัดลมนั่นเองทุกคน
โอ้โห โอ้โหมีทุกอย่างเลยอะเนี่ย
ใช่แล้วโหสุดยอดไปเลยเดี๋ยวขอรับลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่งตังค์ไม่พอไปใช้อย่างอื่นแล้วนะเนี่ย
ลูกค้าเต็มไปหมดเลยคราวนี้พี่ฝน
ใช่แล้วทุกคนมีสปอตไลท์ฉายยิงไปที่อาหารเมนูอาหารของเราครบแล้วนะตอนนี้ขาดอย่างเดียวขาดเงินทุนไปเปิดร้านเพิ่ม
ดูตอนนี้สิพี่ฝนต่อหัวได้อีก100
ต่อคนใช่ไหมต่อคนได้100
ใช่แล้วลูกค้าหนึ่งคนหรือหนึ่งหัวเนี่ยได้100เลยนะ
ใช่แล้วทุกคนเดี๋ยวขอรับเพิ่มดีกว่าเน่พอเรารับลูกค้าเพิ่มเมื่อกี้พี่ฝนเห็นตุ่มๆอะไรบางอย่างตรงฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้เนี่ยนะราคา 2,000
ตุ่มราคา2,000
ใช่แล้วตุ่มราคา 2,000 ไม่รู้ตุ่มอะไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะรับลูกค้าเพิ่ม
ชั้น สองเปล่าชั้นสองเปล่า อ๋อรับลูกค้าเพิ่มก่อนนะ
ใช่แล้วนี่เก็บตังค์ได้แล้ว
โอ้ได้ยังเนี่ย
ยังขาดอีกประมาณ2โต๊ะก็น่าจะได้ 2,000
เออใช่เพราะว่าตอนนี้1,700โต๊ะหนึ่งก็200-300แล้วก็ได้แล้วนะ
นี่ตุ่มนี้รับลูกค้านี้ได้แล้วทุกคน นี่เดี๋ยวไปเปิดตุ่มเขาเรียกตุ่มอะไรนะ
ชั้น เขาเขียนว่า floor แปลว่าชั้นหรือพื้นน่ะ
เขาเขียนว่า floor เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันไม่ใช่ชั้นสอง
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือลานกว้างๆ
โอ้โหนี่จะเปิด outdoor ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย งั้นหมายความว่าเราสามารถขยายกิจการเพิ่มเติมได้นั่นเอง
แบบนี้เราก็ร่ำรวยกันแล้วนะสิพี่ฝน
ใช่เลยพี่เอกแต่แบบว่าตอนนี้ลูกค้าของเราต้องการเตาหมูกระทะแล้วอ่ะ
แล้วหิ้วเตามาด้วยทำไม
<laughs> ต้องเอากลับไปให้เขาก่อนโอ้โหดูกิจการเราดีนะเนี่ย
โอ้โห
มีผักมีหมูมีหมี่หยกแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมีน้ำด้วย
ผักเป็นผักหมูเป็นหมูเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วมีหยกเป็นมีหยกเลยนี่ลูกค้าได้กินแล้ว
พี่ฝน
ว่าไงหรอ
คือตอนนี้มันหิว
หิวเหรอ
ใช่แล้วตอนแรกว่าจะกินเองตอนนี้มาเปิดร้านซะอย่างนั้นน่ะ
เออใช่จะว่าไปนี่เราเปิดร้านกันมาตั้งนานเรายังไม่ได้กินหมูกระทะเลยนะเนี่ย
งั้นเอามาให้พี่เอกกระทะหนึ่งก่อนเร็วเข้า
ไม่ได้อะลูกค้าต้องการเพิ่ม
โธ่เอ้ย